หนึ่งหกเก้าค่ะที่นอบาทีร้อหน้าน้ยนะะช่อ้สไ้ายม้สารแแสดแสเ้าเลยค่สค่ะ1น่้รบาทหน้าสองค่ะนึค่ะหนา้าสา่ ดีมากจรค่ะาีกว like ่านะคะนรนี้ค่ะีมากกว่าเชิญค่ะสองล้นเก้าแสนหกหมื่น้สนา้านนี้สำหรับคนนี้ค่ะเข้ามาแล้วมาำล่อลยเลย ตัวเานั้นสองสามแสนสี่หมืบาทหนึ่งห้าเจ็ด้ามา่เล่ค่ะสา0แสนบาท1579งนับสา่ะสามแสนีบาทค่ะเจ้าเกมนะครับอัีนี้นะคราดที่3าที่สนะคะตัวเช่น6กล้านบาทนะ6กล้านบาทเมลินหล้านบา มาีนะสิบอก้าลักสี่แสนมีนะครับมียี่กมืนคบดนี่คะค่ะแสบหนงมเปอร์ถ้าร้านหนึ่งม้ส <80? S 2> ี่่ะอบส้่สอสวยมากๆนะครัอันนี้เด็กนี่รัต่อด้วยคันที่40เลยนะครับลำดับต่อไป